ว่าการเดินทางเราไม่รู้เลยว่าวันนั้นเราจะเจออะไรบ้างครั้งเราก็ เราก็ล่างอยู่เนาะอีกสิ่งหนึ่งก็เป็นเด็กน้อยแล้วจ้ะ
คนกินง่ายอยู่ง่าย
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะ เตรียมตัวที่จะเดินทางไปนอร์เวย์นะคะ จากนี่ไปพุ่นประมาณ ร้อยแปดสิบ กิโลนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะคะ ทุกคนจ้ะถ้าถามว่าไปนอร์เวย์นี่สิได้ไปหาเห็ดหรือบ่อันนี้คือพวกอายยังบ่รู้เลยจ้ะเพราะว่าอีหยังคือว่าแบบนั้น เพราะว่าหนึ่งคือพวกอายน่ะบ่เคยไปเที่ยวนอร์เวย์ไม่เคยไปเลยนะคะ จะเป็นครั้งแรกที่พวกอายมาสูงสุดเพราะโดยส่วนมากแล้วสิอยู่ลูสวิกาตรงนั้นก็ประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็จะพากันกลับนะคะ แต่ปีนี้ปีนี้แบบไปหลายที่แห่งในประเทศสวีเดนก็ประทับใจนะคะ ไปอยู่พุ่นถ้าสมมติได้หาเห็ดก็โอเค ถ้าบ่ได้หาเห็ดก็อาจจะเป็นการเยี่ยมชมประเทศ นอร์เวย์นะคะ ทุกคนจ้ะที่อยู่นั่นประมาณอีก สามสี่ คืน แล้วก็จะกลับมาแคมป์นี้เพื่อจะเดินทางกลับไปลูสวิกานะคะ ตอนขากลับมาไออาจจะอยู่แคมป์นี้นานหน่อยนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือไอประทับใจป่าตรงนี้คือมันงามแฮงพี่น้องจ๋าถ้าถามว่าเห็ดมีเยอะไหมเห็ดมีไม่เยอะนะคะ อืมแต่ว่ามันเป็นการที่แบบว่าเราเดินไปแล้วมันเดินเหมือนเดินในเทพนิยายป่ามันงามเนาะค่ะเนาะส่วนมากป่าแถวนี้จะเป็นเห็ดปวกแล้วก็เห็ดผึ้งหัวแดง หรือว่าเห็ดผึ้งขาแดงนะคะ ทุกคนจ๋า ไอคิดว่าถ้าสมมติไอกลับมาอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ มันก็จะมีเห็ดผึ้งออก ล็อตใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกเกือบจะทุกวันนะคะไอก็เลยภาวนาว่าขอให้เป็นเห็ดผึ้งออกอีกรอบ และไอก็สิอยู่ในประมาณ สามสี่ คืน แล้วก็จะกลับไปลูสวิกานะคะ แล้วก็จะอยู่ลูสวิกาประมาณอีกประมาณ อีกประมาณ สองอาทิตย์ อีกประมาณสองอาทิตย์ก็จะพากันเดินทางกลับไปฝรั่งเศสนะคะ ทุกอย่างก็มีการจบสิ้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าถามว่าปีนี้ประทับใจไหมประทับใจมาก เพราะว่าพวกอายไป หลายที่มากในประเทศสวีเดน เพราะปกติเด็กไปไสไปแค่สามจุดมันเมอร์เนาะ ไปมันเมอร์ มาริสเตด แล้วก็มาลูสวิกานะคะ แต่ว่าปีนี้นะย้ายไปสี่ห้าแคมป์แล้วนะคะทุกคนจะเมื่อกี้เนี่ยไอซิว่าเรื่องประทับใจของเด็กน้อยเจอมันนะคะ เป็นอย่างไอคือรู้ว่าเป็นเด็กน้อยเจอมัน เพราะว่าเพิ่นพักอยู่ข้างๆขับรถไอเนี่ยเนาะไอเบิ่งทะเบียนรถคือว่าเป็นตัว D นะคะ นั่นก็คือดัชเนาะก็คือเพิ่นก็เลยไอไปล้าง <coughs> ไอไปล้างหม้อหุงข้าวนะคะไอไปลอไปล้างหม้อหุงข้าวแล้วบัดนี้ความที่เด็กน้อยสองคนประมาณหกขวบเจ็ดขวบนี่แหละเพิ่นก็คุยกันนานนาน ห้องครัวอยู่นี่จะมีแค่สองซิงค์นะผู้หนึ่งก็เป็นผู้ชายเขาเจ้าก็ล้างอยู่เนาะอีกซิงค์หนึ่งก็เป็นเด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชายแล้วบัดนี้น่ะ เด็กน้อยผู้ชายก็เลยเปิดประตูให้อายเข้าไป เพิ่นก็เฮ็ดจั่งนี้แล้วอายก็เลยถามว่า you speak English เพิ่นก็บอกว่า no English เพิ่นว่าแล้วบัดนี้เพิ่นล้างก็คือเด็กน้อยเล่นกันมันบ่แล้วจักเทื่อเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่า You go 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 ประมาณแบบว่าไปสิไปล้างล้างให้มันเสร็จซะประมาณนี้นะ เพราะว่าเธอมีแค่หม้อหุงข้าวประมาณนี้นะความที่ไอเดา เพราะว่าเขาเจ้าอยากเล่นกันเนาะเด็กน้อยไอแล้วบอกไม่เป็นไรไอจะรอไปแล้วบอกอีกสักพักเพิ่นก็ปิดประตูไอก็ท่าข้างนอกเพิ่นก็เปิดเข้าไปอีกว่าเข้าไปเข้าไปฝนตกฝนตกเพราะว่าฝนมันซิรินนะนะไอแล้วบอกไม่เป็นไรแล้วไอก็เลยไปท่าเขาอีกสักพักอีกประมาณทุกห้านาทีเด็กน้อยคนเข้ามาเปิดไอด้วยความที่เป็นห่วงด้วยอย่างแบบนี้นะความรู้สึกของไอเออเด็กน้อยฝรั่งนะเขาจะไม่ค่อยกลัวคนนะทุกคนเขาสิ say hi สิแบบความน่ารักนะจำได้ตอนที่พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นไป ประเทศไทยเทื่อแรก เอ่อเด็กน้อยเขาเจ้าเห็นฝรั่ง ประเทศเฮาเนาะไห้เลยจ้ะความแตกต่างนะคะทุกคนจ้ะเออนั่นแหละจ้ะไอก็เลยเล่าให้ฟังว่าเด็กน้อยบางเทื่อแค่โตน้อยๆยังรู้สึกว่าคิดว่าเออผู้หญิงผู้นี้เขาเจ้าสิตากฝนหรือบ่เขาเจ้าสิฟ้าวหรือบ่ประมาณนี้นะความมีน้ำใจที่ไอได้พบได้เจอ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆแคมปิ้งนี่นะคะ ทุกคนเคยบอกนะคะว่า summer vacation มันหมดแล้วเนาะมันจะหมดประมาณกลางๆเดือนสิงหาถ้ามีก็ไม่เยอะคนก็จะกลับไปทำงานกันหมดแล้วนะคะ ทุกคน แค่นี้เลย อยากมีแบบอยากมากางเต็นท์นอนไปในรถคันนั้นคือรถคาราวานน้อยของพวกอายเลยไหม จะเอามาใช้อยู่นะ ตอนที่อยู่ฝรั่งเศสสิไปเที่ยวอยู่จ้ะ ตอนนี้พวกไอก็เก็บรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกประมาณ สาม ชั่วโมงไปเจอกันที่นอร์เวย์นะคะ ถามว่าตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นอยู่นะ ประเทศไหนที่เราไม่เคยไปนะ เราจะตื่นเต้นคือไอมาประเทศสวีเดนเทื่อแรกไอก็ตื่นเต้นคือกันนะคะ ว่าเฮาอยากรู้ว่าเป็นแนวใดประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เจอกัน สาม ชั่วโมงที่นอร์เวย์กันเลยค่ะ ตรวจความเรียบร้อย ว่าลืมอะไรหรือเปล่า เบรกหน้าเบรกหลังยางลงยางรถ ปัญหานะคะก็คือไฟท้ายไม่ทำงานก็ต้องมา
It was working well before.
บายสวีเดน เจอกันอีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์ถ้าฮอดค่อยขึ้นฮอดแล้ว ใครอยากหน้าใสซื้อครีม KPP ได้เลยนะคะ ค่อยอยากขายครีม ค่อยอยากให้เจ้างาม หน้าใสและผัวแพง อีหลี จำบ่เชื่อลองใส่เบิ่งเอา เซตละสามร้อยห้าสิบสามเซตส่งฟรี จะเป็นฝ้าจะเศร้าเอา ขนาดไอเคยเป็นสิวเนี่ย ถ้าใครเห็นเห็นบ่นี่ อันนี้ก็เหลือแค่ร่องรอย อ่า เนียนอองต้อง ผัวหอมแก้มสาวหอมหอมแก้มแรง ว่าบ่ได้เด้ <laughs> โอ้ยไม่ใหญ่วึ่ง ไปค่ะทุกคนเดินทางกันเลย ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกแบบนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ เมื่อวานนี้ฟ้าผ่าใกล้ๆกับแคมป์นะอายมาจากโคกพอดี เปี้ยงว่าสันพ่อใหญ่ตกใจว่าสัน เออ อันตรายนะคะ เวลามาแคมปิ้งอย่างเงี้ยแล้วถ้าฝนฟ้าแบบนี้นะ เพราะว่าการแคมปิ้งเนาะโดยส่วนมากแล้วมันสิเป็นโล่งๆแล้วสิมีกกไม้การที่จะลงเอ่อฟ้าจะลงเนี่ยง่ายมากเลยนะคะทุกคน ที่พวกอายก็มาถึง Where is it here? วามแลนด์เหรอ
It's the big district, huh?
Dans six cents mètres, tournez à droite.
อ่าฮะ ตอนนี้พวกอายอยู่วามแลนด์นะคะทุกคน
The, the camping was in.
อือฮึ มีหลายแคมปิ้งมากเลยอยู่นี่ พามาทางนี้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดงานหรือว่าอหย่างบ่รู้นะจ๊ะ ถึงวันที่ นี่ พยาเขาไปถามว่าไปทางใดได้ นะคะ ปัญหาวันนี้นะคะ เจออุปสรรคนะ ทุกคนจะเฮาบ่ฮู้เลยว่าเฮาสิเจออิหยังข้างหน้า นี่คือเป็นการเดินทางหรือที่เขาเอิ้นว่า adventure ของจริงนะคะทุกคน แล้วปัญหาคือมันบ่คือประเทศไทยที่สามารถจอดทุกที่ได้ ที่จอดปั๊มจอดนั่นตอนนี้ได้ ตรงนี้มันจอดไม่ได้นะคะทุกคนเนาะ แล้วพวกอายก็ต้องไปหาแคมป์จังใดก็คืออาจสิกลับไปแคมป์เก่าหรือว่าเดินทางไปข้างหน้าก็ยังบ่รู้ ฟัง
We have to go back. We cannot go that way.
พี่น้องจ๋าเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ได้กลับไปค่ะ ขี่รถมาแล้ว ยี่สิบ กิโล ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ แค่
The road, there is no road, it's completely...
แค่ว่าจากกิโลฮอตเอ่อทาง border แล้วนะจ๊ะตรงข้ามเอ่อนอร์เวย์แล้วแต่ก็ต้องกลับมาด้วยความที่ จี พี เอส จากบอกให้ค่อยไปใส่เข้าโคกเข้าดงไปตักยายนะคะ ไม่เครียดค่ะ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาร้อยกิโลเนาะค่ะเนาะบ่แม่นร้อยแปดสิบเลยว่าผิดจ้ะมันก็แค่เวลาชั่วโมงกว่าๆตอนนี้เที่ยงครึ่งยาย มีเวลาอยู่เดี๋ยวก็จอดกินโคกินข้าวมีเอ่อกำลังแล้วก็พากันเดินทางต่อไปเบิ่งนี่สายน้องสายหน่อยธรรมศาสตร์งามงามอายุโอเค คุณจอน
Yes, I am okay. We just have to do more kilo, but uh, no problem.
คุณจอนโอเคนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเคยบอกนะคะ ว่าการเดินทางเราไม่รู้เลยว่าวันนั้นเราจะเจออะไรบางครั้งเราก็เจอฝนฟ้าบางครั้งเราก็เจอธรรมชาติที่สวยงามบางวันเราก็เจออุบัติเหตุบางวันเราก็เจอผู้คนที่ไม่ดีบางวันเราก็เจอผู้คนที่ดี นี่คือสิ่งสิ่งที่เราเจอ นี่คือสิ่งที่เราเจอเวลาที่เราเดินทางนะคะ ถ้าถามว่าไอมักบอกไอชอบนะคะไอใช้ไอชอบใช้ชีวิตที่บอดบ่จำเจบ่อยากอยู่ที่เดิมๆอย่างนี้นะคะ มันสิให้เราเห็นผู้นั้นเป็นจังไดผู้นี้เป็นจังไดประเทศนั้นเป็นจังไดประเทศนี้เป็นจังไดเราจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังเล่าสู่ลูกสู่หลานให้อ่าเขาเจ้าได้ฟังแบบนี้นะทุกคนจะโอเคนะคะ เดี๋ยวกลับไปสู่จุดที่เดิมเซต จี พี เอส แล้วเราก็เดินทางต่อไปเพื่อนอาจสิให้เส้นทางที่ดีกว่าเดิมก็ได้ไปค่ะหนีบ่มอมตัดเขาบ่ขาดบ่ฮู้เป็นญาติทางใด กูดเนาะปะ
Yes, it's enough.
ฟังเพลงมนต์แคนจะใดบ่อกหักก็คืออกหักนี่คอยแล้วงึดหลายเพลงแล้วคักอีหลีพวกอายก็มาถึงแคมปิ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกอายจะไปลงทะเบียนก่อนนะคะ แล้วก็จะไปถ่ายบริเวณรอบๆแคมปิ้งให้พี่น้องเบิ่งด้วยจ้ะทุกคนพุ่นไปอยู่ในโคกพู
B twenty-one.
บี ยี่สิบเอ็ด นี่ก็มาถึงแคมปิ้งอยู่เมืองฟิซาฟิซาแล้วนะคะ ทุกคนจ้ะปัญหาคือหาแนว connect สามตาบ่พ้อมีแต่ปัญหามื้อนี้นะคะ ทุกคนก็เลยว่าสิเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะไปซื้อนะ แต่ว่าขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ เป็นแคมปิ้งที่ใหญ่นะ แต่ว่าพวกอายจะอยู่แค่หนึ่งวันนะคะ คือบ่ค่อยโอเคปานใดแคมป์เขาสวยงามมากเลยนะ ห้องนงห้องน้ำยี่สิบกว่าห้องแต่ไลฟ์สไตล์ของเราแบบบ่โอเคกับตรงนี้นะคะเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนกินข้าวนะคะ กินข้าวแล้วก็พักผ่อนจักหน่อยแล้วจังพาพี่น้องไปเลาะเมืองนอร์เวย์นะคะ ทุกคนจ้ะเพิ่นพี่น้องเมืองนี้ <laughs> บ่ได้เพิ่นฮะ
I touch the, and this is very dangerous. It's very sharp.
Which one?
Inside the
แบ่งกันพี่น้องมีหยังก็แบ่งกันกินเฮ็ดจั่งใดบ่ได้เอาเต็นท์บ่ได้กางเต็นท์เด้อมื้อนี้เพราะว่าหนึ่งคือจะบ่ให้บ่ให้พ่อใหญ่กินไข่แดงหลายเด้อเพราะว่าเป็นเป็นเพิ่นเป็นความดัน ไข่ขาวได้อยู่บ่ได้กางเต็นท์เพราะว่าสิบ่อยู่นานพ่อใหญ่เพิ่นบ่ปลื้มเต็นท์เนี่ยนะคะเต็นท์ก็จะมาค่ะทุกคน มา welcome to Norway. This is first meal for Mister Jean Pierre and Missus K P P
Madame K P P.
มาค่ะทุกคน It's big camping เนาะปะเนาะเป็นแคมป์ที่ใหญ่มากแต่มัน
Yeah.
มันบอกโอเคอะกินกินเถอะจังได้ไงจังได้พักผ่อนลมแห้งอะนะเฮ็ดกินกับบ่ได้ฟังแต่ถ้าสมมติบ่ได้กางเต็นท์บ่ได้มื้ออื่นก็ไปแบบง่ายนะคะ แค่พับๆแล้วก็ไปเลย มันยากย้อนการกางเต็นท์เอาครัวออกมาแบบนี้เข้ากับมาม่าไปหาน้องตีซะบ่เพิ่นอยู่เมืองใดเนาะน้องตีเนาะอร่อยนะไข่อะเอ๊ะอร่อยเนาะเมื่อยนะอืมมาดามข้าวกับมาม่าบ่แม่นถูกๆเด้อมาม่าอยู่นี่สี่สิบห้าสิบบาทพุ่นเด้อนี่ล่ะจ้ะคนกินง่ายอยู่ง่ายไปใส่คนก็ฮักไปใส่คนก็แพงเดี๋ยวแลงๆไอ้พาพี่น้องไปเลาะ
Pardon.
เดี๋ยวตอนแลงไอสิพาพี่น้องไปเลาะแล้วไปกินข้าวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวไอขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะแคมป์นี้ก็คือไม่ได้พาไปหาเห็ดนะ จะพาไปเที่ยวนะคะ คือไอบอกมาสวีเดนอาจเอ้ย มานอร์เวย์อาจจะไม่ได้เข้าโคกหาเห็ดหรือว่าจากไหนนะคะ เดี๋ยวจะเบิ่งว่าแคมป์ต่อไปมันอยู่ในโคกในดงหรืออยู่จากไหน อันนี้มันอยู่ในเมืองนะคะผู้มีโคกจะค่อนข้างที่จะไกลถ้าสิไปนะคะ เดี๋ยวมิสเตอร์ชองปีแอร์กับมิสซิส เค พี พี ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆได้จะได้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.